นี่ก็จะเป็นพิธี ลงหน้าหน้าทองนะฮะกันก็จะมีพานครูนะครับ พานครู
วันแต่ละคนยก
นี่ครับ
ต่อชื่อนี่หน่อยเออแค่นั้นแหละ
เป็นพานครูนะครับ
ก่อนพอ
นี่ก็จะมีคุงบ้านหมี่นะครับแล้วก็เกตแสงมณีรีสอร์ทนะครับที่มานะครับ ทีนี้พระอาจารย์ออสก็จะเริ่ม บำเพ็ญคาถานะครับก่อนที่จะลงหน้าหน้าทอง ผมมาลงทุกปีนะครับที่นี่
มาครับเดี๋ยวมามานั่งนั่งเลยครับเดี๋ยว
พระอาจารย์ออสจะเรียนสายวิชาทางล้านนามานะครับ
อันนี้พระอาจารย์นะครับท่านได้มีของที่ระลึกเป็นวัตถุมงคลนะครับ อันนี้เดี๋ยวนะ
ฉายาของพระอาจารย์ออสก็คือเทวธรรมโมนะ ท่านจะ ทำพิธีกรรมเกี่ยวกับสืบชะตา เกี่ยวกับล้านนามาเลยนะครับ นะ สืบชะตาบูชาเคราะห์นะครับสะเดาะเคราะห์นะครับ นี่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการ
เดี๋ยว
บูชาครูบาอาจารย์ก่อน
เดี๋ยวเสร็จแล้วไปรับคุณมหาอำนาจของพระอาจารย์ที่แม่ไฝนะเสร็จแล้วไปรับเลยนะ
ว่า คเตชิคเตชิมิเตประทังมรมิเตรังโย อายาเจ้า ประสงค์การที่ทรงยกไว้เป็นทางร่วมบนนี้เพื่อประโยชน์ของประชาชน
แม่ตี้ฟัง ไม่ใช่
และเอ
แม่แม่ตี้แม่ตี้
เอฟโกเอฟวงเกิดใน
แม่ตี้ฟังป้าก่อนได้ไหม
เอฟวงความนิรันดร์เมจนิดาพันธสี
เธอฟังป้าก่อนได้ไหมฟังป้าก่อนได้ไหม
พันธสีเกสรเกสร
ตอนนี้มีน้องหมี
จิตราจิตราแสงมณีนี่กระโดดต
นี่ก็จะเป็น
พันติบัตร
พิธีที่
เกโยม
เอ่ยชื่อผู้ที่จะทำพิธีลงหน้าหน้าทองนะครับ
มันจะ ยา มาปกปักปรุสีรอยแปดตน
ก็จะมีการเขียนชื่อนามสกุลนะวันเดือนปีเกิดนะ
จงมาว่องมา วันนี้จงมาเป็นกรรมมาเป็นกรรมมาคุ้มครองทั้งสาย
ลงในกระดาษ เพื่อให้พระอาจารย์เขา
มิตรปฏิชีวิตเจ้าวัดวิมิตรสุยะ
บอกกล่าวครูบาอาจารย์
เมมิตรสุยะ พุทธธรรมธรรม
มามาครับไม่เป็นไรเดี๋ยวตี้เข้ามาพามามานั่งทานเดี๋ยวมานั่งก่อน
นี่ก็จะเป็นลำดับที่จะต้อง
มานั่งตรงนี้เดี๋ยวตี้เข้ามา
มีห้าพันล้านแล้วอยากได้ห้าพันล้าน
หมดจากมีอีกนะหลวงพ่อท่านให้ไปเยอะอ่าแจกไป
ข้าแต่เสข้าแต่ชิมิเตพระยาพระพุทธมเมตตายะภิกขเวเจโตพุทธปุญญาธรรมะสังโฆอิติปิโสพุทธายะนะมะพระสังฆสาวะ
เนี่ย เกตแสงมณีรีสอร์ทครับ คุงบ้านหมี่ครับเข้ามา
อาสังโฆปุสาภวะเมตตายะภิกขเวเจโตพุทธปุญญาธรรมะสัง
นะครับ
นามาปะทะอาสังสุปุสะอิติปิโสปุสาภเวเมตตายะภิกขเวเจโตพุทธปุญญังธัมมะเตสังโฆอเอเมตตามุทะอาสังสุปุสาภวะอาสังสุปุสะเมตตายะภิกขเวเจโต อเอเมตตานะเมตตามุทะเยโรสระมุติติโสตุสุวะสะสะยะเมตตายะภิกขเวเจโตพุทธยะ นะมาปะทะอาสังสุปุสาภวะ นามานาการโนกอนกาโนอเมตตายะภิกขเวเจโตพุทธปุญญังธัมมะเตสังสังโฆอิติปิโสพุทธาภเวนะเมตตามุทะเยโรสระอาสังสุปุสาภวะอิติปิโสอิติปิโสพุทธาภเวกายะภะอาสังสุปุสาภเวนะมาปะทะอาสังสุปุสาภวะนะเมตตามุทะเยโรสระมุทะอิติปิโสพุทธาภเวเมตตายะภิกขเวเจโตชื่อ อิสรานามสกุล แต่ไม่ได้พูดตามเป็นพระอาสังสุปุสานะมาปะทะอาสังสุปุสานะเมตตามุทะเยโรสระยะหมุนด้วย หมุนว่าคูณมูลมา มูลมะมูลมา นาชาดิเต อแอเมตตานะโมพุทธายะ พุทธปุญญังธัมมะเตสังฆอาสังโสภะพุทธาภะเมตตายะพุทธอาสังสุสาวะ หนีไปนั่งอยู่โน่นเราจะให้พร เมตตายะภิกขเวเจโตพุทธปุญญังธัมมะเตสังฆอาสังโสภะพุทธาเวอาสังสุปุสาวะเมตตายะภิกขเวเจโตพุทธปุญญังนะเมตตามุทายะพุทธายะอาสังสุปุสาวะอาสังสรุปุสาวะอาสังสุปุสาวะมาปะตังสรุปะเมตตามุทายะเป็นพระยามุทายะ อาสังสรุปุสาวะเมตตายะภิกขเวเจโต พุทธปุญญังธัมมะเตสังสังฆานุปังสเวมิตยะอาสังสุปุสาวะนะเมตตามุทายะหิสังวะอิติปิโสภวะนะมะปะราสัพพุสาวะอิติปิโสพุทธานะเมตตามุทายะหิสังอแอเมตตายะ เมตตายะภิกขเวเจโตพุทธะพุทธาวะนะโมพุท
นี่เป็นพิธี
ธายะ
ลงหน้าหน้าทองนะครับ
คูณมูลมา
คูณมูลมา
มูลมะมูลมา
มูลมะมูลมา
นาชาดีติ
นาชาลิติ
อแอ
อแอ
เมตตา
เมตตา
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ชื่อชื่อ
เอกภพ
เอกภพนามพระสังฆอิติพุทธเมตตายะภิกขเวตุพุทธายะตุพุทธายะพุทธายะเอกภพนามสกุล
ตั้งแสนสุข
แก้ว
ตั้งแสนสุข
ตั้งสุโตนามพระสังฆเมตตายะภิกขเวเอกภพเจตุพุทธายะพุทธายะ เมตตายะภิกขเวเจโตพุทธปุญญังธัมมะเตสังฆอิติปิโสพุทธาเวทายะปะทัพยาพระพุทธนะมาพระสังฆพุทธาพุทธเวเจโตนะเมตตาพุทธายะภิกขเวเจโตยะ
เป็นพิธี ลงหน้าหน้าทองนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ถ้ามา วัดเทพนิมิตมงคล
พวกตำรวจผู้ทหารนะเพื่อนตูเดียวเขาได้เลื่อนตำรวจหน้าหน้าที่การงานนะ
บ้านหนองชนะ ตำบลตากตกอำเภอบ้านตากจังหวัดตากนะครับ
ที่หลังสุดนี่ก็มีใครนะ ที่มาหาตูเนี่ยเขาอยู่ในกรุงเทพนี่แหละชื่อ
โดยพระอาจารย์ออสเทวธรรมโมนะครับ พระเกจิสืบสาย
ลุงเน็ตนี่รู้จักเนี่ยที่มา
จาก ล้านนามานะครับ เกี่ยวกับพิธีสะเดาะเคราะห์ลงหน้าหน้าทองนะครับส่วนใหญ่ก็
นะเมตตา นะอันนี้มันใช้บบบตกบเปียงเนี่ยอ้อแอเมตตานะโมทายะ
จะประสบความสำเร็จนะ
นี่เลยเหรอ
ก็ฝากติดตามในช่อง Sornor Channel นะครับ
ทำไมเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวเอาจะไล่ไปทำเอาคนคนเขาจะกลับตอนนี้
จะได้ไม่พลาดชม งานบุญพิธีกรรมอะไรต่างๆนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์
ไอเรากลับช้าเดี๋ยวเรารอฉันทีหลังก่อนได้นะ
กดแชร์ กด
ใจเย็นเพราะเพราะเดี๋ยวเพราะเดี๋ยวจะให้
กระดิ่งกดติดตามแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด
คนที่จะกลับเพราะเดี๋ยวพออาจารย์ทำจะให้รีบไปทำของแม่
ชมคลิปใหม่ๆครั้งต่อไป
ชื่อ
คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ
บัญชา
เดี๋ยวต้องก่อนต้อง
นามสกุล